เอาไปเถอะ
อ่านมาเรื่องเจ๊เกลหน่อยตอนนี้เป็นเพื่อนเจ๊เกลหรือเป็นอะไรคะตอนนี้
ค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทเจ๊เกียวไปแล้วเออ
ใช่แต่ว่าเจ๊เกลก็มีเพื่อนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ว่าของเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรช่างภาพในการเก็บภาพเก็บความน่ารักของน้องเก
best friend ไหม best friend
ใช่เพราะว่าเขาน่ารักค่ะเวลาเราเห็นอะไรน่ารักน่ารักเราก็จะอดถ่ายไม่ได้เก็บไว้
ล แล้วสรุปใครอ้วนกว่ากันครับ
หนูอ้วน
โอ้
<laughs> ยอมรับความจริงเหรอหรือยังไง่เออ
ใช ยอมเขายอมเขา
ค่ะด้วยความที่เราอยู่บ้านพี่ชมเยอะมากมีชาวเน็ตคอมเมนต์ว่าต้าเหนิงเป็นอะไรกับพี่ชม
เออคือจริงๆมันก็เหมือนพี่
สนิทกับพี่
หนูสนิทกับพี่ก้องและพี่พลอยซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้จักกันมาแบบตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนพี่ชมมีเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีเด็กๆอะเราก็เลยเหมือนได้ไปเล่นแล้วก็จะแบบคนก็เลยจะเห็นว่าเราอยู่กับพี่ชมแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ เยอะขึ้นอย่างเงี้ย ไปกินหมูกระทงหมูกระทะด้วยกินอาหารเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนใช้ชีวิตประจำวันไปเปิดกล่อ่
ใช่ใช่ใช
งสุ่มด้วยกันเนาะมีคนเข้ามาถามเยอะไหมลูกว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมไปสนิทกับพี่ชมได้ตอนไหนอะไรยังไง
หนูว่าจริงๆคนที่ติดตามอยู่แล้วก็จะเห็นอยู่แล้วว่าจริงๆเรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะไรค่ะแต่ว่าอาจจะมาเห็นช่วงนี้ว่าแบบหนูลงรูปเจเกลแบบบ่อย
เออ ใช่ แล้วเวลาหนึ่งไปอย่างเงี้ยหนึ่งจะมีแบบรับพี่พลอยไปด้วยไหมหรือว่าเราก็ไปเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเจ๊เกลอยากเจออะไรอย่างเงี้ย
เองก็ไปเองอะไร
อืม
อาจจะมีบางทีที่นัดรวมพร้อมกันบ้างหรือว่าบางทีแต่ละคนยุ่งก็แบบแยกย้ายกันใช้ชีวิตบางทีหนูไปพี่ชมก็ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างเงี้ยเหรอบางทีเอบิเกลเรียกหาไหมแบบว่าอยากแบบเจอพี่หนึ่งอยากให้พี่หนึ่งมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าวันไหนไม่ได้ไปก็จะโทรแต่ถ้าวันไหนว่างเราก็จะนัดกันก่อนว่าแบบเออวันนี้ว่างเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาดูแลอะไรอย่างเงี้ย
พี่เหนิงกับพี่เกลใครติดใครมากกว่ากันแบบว่าขาดกันไม่ได้
หนูน่าจะติดเกลมากกว่า
เราไปหลงเสน่ห์อะไรเขาตรงไหน
เขาน่ารักอ่ะหนูว่าจริงๆทุกคนเห็นเกลก็อดไม่ได้ว่าเขาน่ารัก
มันก็เหมือนทุกคนแหละเนาะ เนาะ
ให้รีวิว3ข้อของเจ๊เกล2024
น่ารักน่ารักน่ารัก
โอ
เนาะอย่างเดียวเลย้แล้วตอนนี้น้องก็แบบช่างพูดช่างอะไรอย่างงี้เราหลงหนักไปเลยไหม
อ่ะ ใช่จริงๆเหมือนเขาเป็นเด็กที่แบบเขา2 ขวบเองนะคะแต่ว่าเขาพูดรู้เรื่องแบบหมดแล้วแบบสามารถแบบคุยทุก topic กับเราได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีคำที่แบบเราไม่คิดว่าแบบเด็ก2
อันนี้
ขวบจะพูดได้ออกมาบ่อยๆ
แล้วหยิบกล้องมาทันไหม
ก็ให้ทันนะแล้วจริงๆป้าเจี๊ยบก็ไม่ได้สอนด้วยว่าแบบคำต่างๆเหมือนเขาก็แบบเหมือนแอบอาจจะได้ยินผู้ใหญ่พูดหรือแบบเวลาไปทำงานกับแม่จะได้ยินเขาก็จำแบบ
ไม่ทันเหรอ เออเออ อืม ช่วงนี้แบบช่างจดจำใช่ไหม
เข้าคลังเขาใช่
อืม
ถามเหนิงดีกว่าอยู่กับเจ๊เกลเยอะเจ๊เกลคิดว่าใครสวยที่สุดที่เหนิงคุยมา
เจเกล
เออ
เจ๊เกลคือสวยยืนหนึ่ง
ยกให้เขาเหรอ
ใช่ค่ะ
หรอเพราะว่าก็สวย
เออเขาน่ารักอ่ะ เวลาอยู่บ้านทุกคนก็จะแบบเหมือนยอมเขาแบบเขาน่ารัก
แล้วเจเจแบบมีอยากไปเล่นกับน้องบ้างไหมแบบมีเวลาอยากไปแบบ
คือจริงๆถ้าเหมือน
ไปสัมผัสความน่ารักของเจเกลไหม
เขา ก็ถ้าเกิดเหมือนเขาว่างแล้วว่าเขาก็จะมีแบบไปหาบ้างถ้าแบบว่าเวลาเจ๊และเขาตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างตัวน้องเองแบบว่าเหมือนรักสวยรักงามมากยิ่งขึ้นแล้วนะเออ
เจ๊เหรอคะ เขาก็เด็กผู้หญิง
มีขอของไหมมีขอแบบว่าอยากแต่งตัวเหมือนพี่หนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ย่
ไม จริงๆเขาอะไม่เขาเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้หญิงมากเพราะอย่างที่รู้ว่าเขามีพี่สายพี่พาใช่ไหมคะเขาก็จะค่อนข้างแบบแมนหน่อยบางทีเรียกพี่ชมก็จะเรียกว่าคุณแม่ครับป้าเจี๊ยบครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าค่ะเกลพูดค่ะใช่เพราะว่าเขาก็เรียนแบบพี่ๆอะไร
เออเออ เออเหรอ ช่างสรรหาคำมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม
ว่า ก็ยังไม่อยากมีน้องเลยนะลูกเรา9 คนแล้วอ่ะ
เรามีลูกน้องแมวแล้วแล้วก็เราไปเล่นกับลูกคนอื่น
แต่อนาคตข้างหน้าล่ะแบบต้นหนึ่งมีความคิดแบบเนี้ยอยากจะได้แบบลูกเหมือนเจ๊เกลไหมอะไรเงี้ยเพราะมันมีความน่ารักเพราะเหนิงก็หลงมาก
จริงๆถ้ามีเหมือนเจ๊เกลก็น่ารักเลยหนูว่าตอนนี้แบบคุณแม่ที่แบบกำลังอยากมีลูกก็อยากมีลูกแบบเจ๊เกลอยากมีแบบลูกแบบน้องกวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างสองคนนี้คือแบบน่ารักมาก
เนาะแล้วแม่ชมกับพี่พลอยอะไรเงี้ยพี่แบบเขาไม่ยุเราเหรอแบบว่าเฮ้ยเหนิงมันควรจะวางแผนชีวิตครอบครัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ไม่อ่ะ จริงจริงๆไม่อ่ะจริงๆสองคนนี้เขาก็จะแบบห่วงเรื่องสุขภาพหนูแบบเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอื่นเขาก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยอะไร
เออ แล้วตอนนี้แบบว่าได้มีเวลาเจอกับเจเจบ้างไหมเพราะว่าต่างคนต่างงานยุ่งเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าเจเขาจะบินไปถ่ายหนังกับซีรีส์2
อืม
เดือนที่เชียงใหม่ก็น่าจะเสร็จเร็วๆนี้ค่ะ
อืมก็นานเหมือนกันแฟนๆก็จะจับตามองแบบเมื่อไหร่จะแบบมีข่าวดีแต่คงยากไหมสำหรับตัวหนูหนูไม่ยังวัยรุ่นอยู่ไหม
ข่าวดีแบบไหนคะอ๋อ
เออแบบว่า
อีกนานอีกนานค่ะ
แบบไว้เนี่ยเนาะคือหนูไม่คิดเลยใช่ไหม
อ
หรือยังสืนุกกับชีวิต
ม คือเหมือนพอหลังจากทำบริษัทกันนะคะก็ไม่มีใครโฟกัสอะไรอะไรขนาดนั้นแล้วคนก็จะเหมือนยุ่งเรื่องงานเพราะว่าแบบเรามีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ความเป็นแฟน เรียกว่าก่อร่างสร้างตัวไว้ก่อนเหรอตอนนี้
ใช่แล้วก็มีแมวต้องเลี้ยงอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้
แล้วเวลาแบบไม่ค่อยมีเวลาเจอกันอย่างเงี้ยแต่ความรักก็ยังหวานฉ่ำเหมือนเดิม
คืออย่างที่บอกว่าแบบเราอ่ะเป็นเหมือนเพื่อนกันมาแบบเหมือนนานมากแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเหมือนเข้าใจแล้วก็รู้ว่าทุกคนทำงานแบบไหนก็จะเหมือนแบบอยู่กันมาจนชินจนเข้าใจกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือให้เอบิเกลตกไปก่อนเนาะ
ใช่เลี้ยงเกลก่อนเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเข้าโรงเรียนแล้วต้องแบบรีบอยู่กับเกลเพราะเด็กเขาโตเร็วมากอะ
เออ อ๋อ เรียกว่าซึมซับไปก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นความน่ารักของน้อง
ซึมสาย รู้ว่าจะน่ารักอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเด็กเขาโตเร็วอะค่ะหมายถึงว่า
เออ
อาจจะมีแบบช่วงหนึ่งเขาอาจจะไปโรงเรียนแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากเล่นกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพี่หนึ่งสายเปย์เกลไหมอย่างวันเกิดของน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบเมียซื้ออะไรให้น้อง
อ๋อจริงๆหนูว่าชอบไปเล่นแล้วก็จะซื้อของแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้ซื้ออะไรแบบมากอะไรเงี้ยเพราะพี่ชมเขาค่อนข้างเลี้ยง
อ๋อ
baby ทุกคนแบบ chill มากอะไร
แต่ก็เราก็มีของติดไม้ติดมือให้กับน้องตลอด
ก็แบบระบายสีอะไรของเด็กที่แบบเขาชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนซี้ต่างวัยที่อายุน้อยที่สุดของเรา
ใช่เพราะเวลาเราเลิกงานแบบเราเจออะไรเครียดๆเราไปเจอเด็กๆอะเราจะแบบเหมือนมัน
อ๋อ
pure อะค่ะเด็กๆเขา pure เราแบบเหมือนไม่ต้องคิดอะไรเลยมันไปรับพลังงานดีๆใช่ค่ะ
เหมือนเขาเติมพลังให้เรา อ๋อก็พูดง่ายๆว่าแบบฮีลใจเราได้เวลาเราทำงานเหนื่อย
ใช่ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ